นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ตาหนึ่งนะครับ ตาหนึ่งนี่คือเราจะเก็บทีละลูกนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่เรียกว่าตาหนึ่งนะครับ ต่อไปตาสองนะครับ ตาสองเราจะเก็บทีละสองลูกนะครับ ครับ แบบนี้นะครับ เก็บทีละสองลูกนะครับ ครับ ต่อไปตาสามนะครับ ตาสามเราจะเก็บลูกหนึ่งครั้งหนึ่งสามลูกครั้งหนึ่งนะครับ